สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เอ่อ แนวทางเลขเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันสำหรับสายหุ้น สายที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ ทุกคนที่ยังไม่มีแนวทางเนาะ ได้หมดนะคะ ตระกูลหุ้น สารพัดหุ้น สารพัดตระกูล วี ไอ พี นะคะ ลาวนอยไทยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าสูตรจะไปด้วยไหมนั่นก็พิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรรวมค่ะ เป็นเลขกำลังวันของทางช่องนะคะ เป็นเลขกำลังวัน แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้าตัวเด่นนะคะ ส่วนมากจะเข้าตัวเด่นดีนะคะ ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังอย่างนี้ทุกงวดนะคะ ทุกคน ใครที่ยังไม่มีแนวทางก็เข้ามาดูได้นะคะ มาดูนะคะ สี่ลาวเช้าแอดก็เจาะเข้า สองเจ็ดแปด ไปนะคะ แตกสามตัวไปนะคะ ก็ประชาชนนะคะ แตกไปเนาะนี่ ประชาชนสันติภาพประตูชัยนะคะ เจาะเข้าหมดเลย โอ้ เสียดายนะคะ เจ็ดแปดหนึ่งแปดห้า นี่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ลาว เอ็ก เนาะ ไม่ได้ลาว เอ็ก อันนี้ก็เป็นสูตรรองนะคะ ก่อนอื่นเลยก็งูเข้าบ้านแอดเนาะ แอดก็บอกไปแล้วนะคะ ในอันนั้นนะคะ นี่งูเข้าบ้านแอดนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเลขไหนนะคะ แต่ถ้าอันนี้ก็เป็นเลขบ้านค่ะ อันนี้เลขบ้านวงกลมให้นี่คือเลขบ้านนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเลขทำมาหากินของแอดนะคะ เลขทำมาหากิน แอดไม่รู้นะคะว่ามันมันจะมาไหมนะคะ ถ้าใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ทุกคน เพราะแอดถ้าแอดลงสนามหวยไหนแอดก็จะจัดไว้ทุกหวยนะคะสำหรับเลขทำมาหากินสองตัวสามตัวนะคะ แต่ไม่รู้จะถูกไหมนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็พินิจพิจารณากันดู อันนี้งูมันเพิ่งเข้าบ้านเมื่อตอนหกโมง หกโมงหรือเปล่าแอดก็ไม่รู้นะคะ แอดเพิ่งรู้ตอนเกือบทุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ เพิ่งรู้นะคะ โอ้บ่หันสีใส่เลขบ้านค่ะค่ะมึง เนาะไม่รู้จะมาเลขบ้านเลขรถเลขอะไรล่ะค่ะ แอดก็รีบทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ว่าจะไปตัดหญ้าแฟนก็เลยบอกว่าไอ้ตัดชาดัดนะคะ ชาดัดที่แบบว่าเอามาปลูกเป็นรั้วทุกคน ชาดัดนึกออกว่าที่เอามาปลูกเป็นรั้วแทนแทนไอ้นี่นะคะ เป็นรั้วสวยๆ เออ นี่ก็เลข อันนี้ก็เป็นเลข เลขรถเลขบ้านเลขอายุนะคะ เลขอายุแอดแอดก็ไม่ <laughs> นี่ค่ะสองตัวแต่อันนี้เป็นเลขบ้านนะคะ อันนี้เป็นเลขบ้านก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงนะคะ แอดไม่รู้มันมาแต่ตอนไหนนะคะ แอดรู้เมื่อหลังหวยฮานอยปกติออกจบแล้วนะคะ ทุกคน เออ ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคน ไม่แล้วไม่รู้จะมาเลขไหน อันนี้ค่ะ เผื่อ เผื่อชอบด้วยจะไปติดหวยไหนก็ไปติดไว้เด้อค่ะ เผื่อใครชอบนะคะ แต่ว่าที่บ้านจัด จัดหวยลาวพัฒนากันไปแล้วค่ะ ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ที่บ้านหวยลาวพัฒนากันไปแล้วนะคะ เพราะว่าหวยฮานอยปกติไม่ทันกันนะคะ ไม่ทันหวยฮานอยปกตินะคะ รอลุ้น วี ไอ พี ก็อยู่ค่ะว่าจะออกไหมนะคะรู้เลขบ้านเลขรถนี่แหละค่ะไม่รู้จะมาคันไหนทีนี้คราวนี้ อันนี้ก็เลขอายุเลขวันเกิดอะไรของแอดก็ตามภาษานะคะอันนี้ก็เป็นเลขรถแอดนะคะสองสามสามสองสองสามงูตัวใหญ่เลยค่ะตัวใหญ่แต่แฟนบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมนะคะหมากัด หมากัดไส้ทะลักเลยว่าสั่น โอ้ก็ตาซี่ตนอยู่ค่ะมันก็คงมาหากินกบกินเขียดกินไก่น้อยหรือเปล่านะคะแต่ว่าโอ้มันเลื้อยขึ้นมาบนบ้านเลยนะคะทุกคนเลื้อยขึ้นมาบนบ้านปกติมันจะอยู่ข้างล่างตรงคอกไก่นะคะแต่รอบนี้โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แม่ก็บอกว่าตัวใหญ่แอนไม่เห็นค่ะไม่ได้ไปขอดูลูกด้วยสงสารค่ะสงสาร ก็ไม่ได้อยากจะทำไม่ได้อยากจะอะไรเขาหรอกแต่ว่าต้อง เขาก็คงไม่รู้ว่าเป็นบ้านคนหรือเปล่าเนาะงูก็เนาะมันก็ได้ยินเสียงกงเสียงไก่มันก็คงมาหากินละค่ะ ก็ยังไงแล้วเจอหมาจัดการไปเห็นแฟนบอกว่าไส้ไส้ทะลักเลยว่าสั่น เออก็ถามมันว่าไส้ทะลักเยอะไหมล่ะมันก็บอกว่านิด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 หน่อยหน่อยนี่แต่มือมันเบามันก็สิเป็นตาเจ็บอยู่ค่ะ ฟังจากมันเบาแล้วก็น่าสิเจ็บอยู่นะแอดว่า หมาลุ่มเจอหมาลุมนะคะหมาที่บ้านลุม แอดกับบ่หูเจ้าสิเป็นยังก็เลยถามเอาแล้วงูล่ะเอาไปปล่อยเหรอหรือว่าทำยังไงจับไปปล่อยบ่หรือทำแผลให้มันเนาะ มันก็แต่ที่ตนอยู่ค่ะนาฝนงูมันเยอะค่ะเพราะว่าบ้านแอดติดป่านะคะ ขนาดป่าแค่แบบป่าที่เขาแบบ ไม่ใช่ป่าแบบป่าแบบนี้ป่าเจ้าของที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังนั่นไหมคะเออเจ้าของที่เขายังไม่ได้ทำอะไรมันก็เลยเป็นป่าขึ้นมาแค่นั้นค่ะก็เลยติดกันเนาะติดกันติดกันกับบ้านแอดนะคะนั่นแหละแอดก็ว่าทีแรกที่แรกว่าจะออกไปตัดหญ้าชาดัดนะคะรั้วรั้วบ้านเนาะแฟนบอกโอ้ยไม่เอาค่ำแล้วงูเยอะว่าสัแอดงูอีหยังแอดงูหูเรื่องเนาะเออก็เลยรีบบอกทุกคนนั่นแหละค่ะใครทันก็ทันด้วย ก็ลองดูค่ะไม่รู้ไม่รู้จะยังไงแต่ว่างูเลื้อยหนีไปแล้วนะคะเลื้อยหนีไปแล้วค่ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะเพิ่นว่าใส่ทะลักว่าซาน มันเจอหมาลุ่มดึงหมาออกก็บ่ทัน ก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะงูสิงมันก็สิมาหามันได้ยินเสียงไก่น้อยมันเขาบอกว่างูสิงมันก็หากินกบกินเขียดบ่รู้จะแต่ว่าตัวใหญ่เพิ่นว่าตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มากขนาดแฟนแอดยังว่าตัวใหญ่มากว่าซั่น จักพากันหูอยู่บ่จ้เป็นงูสิงหรืองูอิหยังบ่แอดก็แฮงบ่ฮู้จักงูอยู่เด้อค่ะ เอานี่ล่ะค่ะสามตัวแตกสิบสี่หุ้นนะคะสามตัวแตกสิบสี่หุ้นทุกคนมันจะไปหวยลาวพัฒนาไหมนี่เอ้ามีหกสามเจ็ดสามด้วยนะเจ็ดสามหกเจ็ดสามเก้านะคะนี่ เอาก็ลองดูนะคะนี่โอ้เสียดายกะว่าหกโมงจะไปตัดต้นชาดัดนะคะปลูกไว้เป็นทำเป็นรั้วค่ะทำเป็นรั้วหน้าบ้านรั้วข้างบ้านนะคะ ก็ค่อยๆแอดก็ค่อยๆนี่แหละค่ะออกกำลังกายไปนะคะค่อยๆทยอยตัดของแอดไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ใช้เครื่องตัด แฟนบอกไม่ต้องไปมันว่างูว่าสันโอ้เอแอดกัน แอดก็ฟ้าวขึ้นเทิงเฮือนและแอดยาน เอามาอัดคลิปให้ทุกคนนี่แหละค่ะ เอามาดูกันนะคะสีลาวเช้านะคะห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หกแปดหกเก้าหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ หกเก้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองนะคะห้าหกเจ็ดห้าหกศูนย์ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดหกเจ็ดแปดหกศูนย์แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะทุกคนสูตรลองเล่นทั้งวันนะคะวิ่งลูดนะคะวิ่งลูดห้าสามนะคะห้าเจ็ดห้าแปดห้าสามสามเจ็ดสามแปดสามสามนะคะทุกคนห้า ห้าแปดเก้าหกนะคะห้าแปดเก้าหกเจ็ด สองสี่นะคะห้าแปดเก้าหกเจ็ดสองสี่อันนี้ก็เป็นสูตรลองนะคะสูตรลองเล่นทั้งวันนะคะเอามาดูสูตรนี้นะคะโอ้ยหวยก็คือมาอันนี่นะคะแอดก็ว่าแอดสิไปอัดดาวปกไว้อยู่ด้วยมือแรกมีบอดาวปกแอดกับบ่ละหูเนาะแต่ว่าหวยลาวพัฒนาที่บ้านก็จัดไปแล้วนะคะไม่รู้จะมาไหมอันนี้เด้อเลขทำมาหากินแอดก็แคปไว้ค่ะเผื่อบางท่านชอบด้วยนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็มักเอาไปเล่นเนาะบางบางท่านก็มักเอาไปเล่นเพิ่นก็มานนำอยู่เด้ล่ะเออบางท่านก็แล้วแต่ค่ะแล้วแล้วดูเลขมันมาสิคะนี่โอ้เป็นตาเอาไปจัดดาวปกค่ะค่ะนี่ นี่นะคะดาวปกแอดก็ว่าแอดสิจัดอยู่ค่ะนี่ดาวปก สวยค่ะให้กันศูนย์เบิ้ลเลยนะคะวันอังคารกะกันศูนย์เบิ้ลเลยค่ะเพราะว่าจับเบิ้ลได้สองคู่เลยนะคะสองสามสี่นะคะสองห้าสองสี่สองสามสามห้าสามสี่สามสามสี่ห้าสี่สี่สี่สามนะคะเอ้ยสวยค่ะมิตรเลขทำมาหากินอันนี้ก็เลขอายุเนาะโอ้ยงามงามงามบ่แม่นสิมาหวยลาวอยู่บ่ค่ะ สองสี่ห้าสามหนึ่งหกเก้านะคะสองสามสองนี่เลขรถแอดมีในตารางนะคะแอดก็เลยให้สองสามสามไปด้วยนะคะ สองสามสองสองสามห้าสองสี่สี่สองสี่ห้า สามสามสี่สามสี่ห้าสามสี่สี่สาม สามสามห้านะคะอันนี้คือเลขในตารางนะคะอันนี้ก็เป็นเลขธูปที่แฟนแอดจับให้นะคะศูนย์หนึ่งสามนะคะทุกคนแอดก็แปลงออกมาเป็นศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดแปดนี่แหละค่ะทุกคนอันนี้หกศูนย์เก้าก็เลขธูปเอ่อเลขธูปหวยไทยนั้นเนาะยังไม่ออกนะคะก็แปลงกันเอานะคะเหมือนที่แอดสอนแปลงนะคะกับหัวกับหางแอดกับไปเมื่อนี้แล้วจ้าสีถือบ่ถือค่ะหวยลาวพัฒนามือนี้ก็จ้าสิเป็นจังใดเนาะวันจันทร์แรกนะคะหวยออกอีหยังก็มาบอกแอดในเด้อ โอ้แต่ก็คิดสิตัวงูตัวนั้นอยู่เด้มันจักสิเป็นจังไดน่าสิเจ็บอยู่ค่ะให้เพิ่นไปรักษาแผลเพิ่นโอ้ย จะแม่นก็จะแม่นมาเหือนคนมันก็สิบ่ฮู้ดอกเนาะงูก็คงไม่รู้หรอกอันไหนบ้านคนเขาก็เลื้อยไปทั่วหรือเขารู้อยู่อะค่ะ เขาก็บ่เคยเป็นงูเนาะ แต่ว่าแอดเกิดปีมะโรงนะคะแต่กลัวงูเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะกลัวมากๆค่ะกลัวขึ้นสมองขี่ขึ้นสมองเลยพองูนี่แอดตัวหน่อยตัวใหญ่ก็สร้าง กลัวค่ะ แต่ว่าบ่ถ้าถ้าตัวใหญ่นี่บ่จักสั่นบ่แต่ว่างูตัวนี้เขาไม่ได้มาฆ่าไก่ไม่ได้ทำอะไรไก่เลยเขาแค่เหมือนเลื้อยผ่านนะคะแต่ว่ามาจ้าเอ๋กับหมาพอดีหมามันมาติดตะข่ายพอดีค่ะตะข่ายไก่นะคะเพิ่นเข้าลอดตะข่ายบ่ได้ตัวใหญ่ค่ะเออแอดก็ถามว่านั่นได้ไปทำร้ายเขาไหมล่ะแฟนแอดก็เออก็ก็แอดก็เลยขี้คร้านถามมันโอ้เดี๋ยวถามไปเดี๋ยวสิมันมันบอกแค่ว่าไส้ทะลักว่าซั่นโอ้แต่สิตนสัตว์แต่ก็ยังว่าเนาะบ่ฮู้ว่ามันงูสิงดงหรืองูสิงหยังแอดก็บ่ได้ขอเบิ่งรูปนำเขาค่ะบ่ฮู้ว่ามันงูสิงอิหยังมันก็มีหลายสิงเนาะมันมีพิษอยู่บ่งูสิงแอดก็บ่ฮู้คือกันว่าสิงอิหยังค่ะแต่ก็เอานี่ล่ะค่ะเลขบ้านบ่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้เด้อค่ะเลขบ้านงูเข้าบ้านเนาะนี่นะคะเจ็ดสามจะเล่นหวยฮานอยปกติเขาเล่นไม่ทันกันนะคะบ่ฮู้ไปหวยลาวสิมาบ่มาบุจักสิมาบ่บุจ้ะหวยลาวบาดนี้เอานี่งูเข้าบ้านเด้อค่ะแอดให้ไปนำเนาะนี่เนาะมาตรงกับเลขฝันหลานพอดีได้เอาหนึ่งเก้าสามเจ็ดเก้าสามนี่เนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงสวัสดีค่ะ